จังหวัดอุบลราชธานีขอเชิญชมนิทรรศการเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงเนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 90 พรรษา 12 สิงหาคม 2565 1-15 สิงหาคม 2565 ชมผีเสื้อประดิษฐ์ 90,290 ตัวในทุ่งดอกไม้ป่านามพระราชทานจากความร่วมแรงร่วมใจของชาวอุบลราชธานีภายในบริเวณทุ่งศรีเมืองตั้งแต่เวลา 17 นาฬิกาเป็นต้นไปร่วมพิธีเปิดอย่างยิ่งใหญ่ในวันที่ 2 สิงหาคม 2565 พร้อมชมการแสดงจากกลุ่มอำเภอในจังหวัดอุบลราชธานีทุกวันศุกร์และวันเสาร์ตั้งแต่เวลา 17:30 น.เป็นต้นไป
จอมเมือง บาน